สวัสดีครับ ผมชื่อจิรพัฒน์ ศิริบุตรนะครับ ชื่อเล่นเต็งนะครับ ผมเป็นคนจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ผมมาทำงานอยู่ที่ไต้หวันนะครับ มาอยู่ไต้หวันก็ 16 ปีแล้วนะครับ ทำงานโรงงานเป็นลูกจ้างนะครับ งานประจำนะครับ รายเดือนนะครับ ผมก็อยากจะกลับบ้านไปใช้ชีวิตตามชนบท ผมก็เลยเสาะหาหนทาง หาธุรกิจที่สองนะครับ ผมก็ทำมาหลายอย่างนะครับ หลายงานแต่ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะว่างานประจำที่เราทำอยู่ ก็ไม่รู้อนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ยิ่งทุกวันนี้นะครับ เจอวิกฤตหลายอย่าง เช่น วิกฤตโควิด วิกฤตสงครามโลกนะครับ ข้าวของก็แพงขึ้นนะครับ จึงทำให้ผมเสาะหาหนทางว่าเราจะทำยังไง จนมาวันหนึ่งนะครับ ผมก็มาเจอเพจเพจหนึ่งนะครับ ที่เขียนว่าธุรกิจออนไลน์ไม่จำเป็นต้องขายของ ก็สามารถทำให้เรามีรายได้ ทำสำรองก่อนย้ายกลับเมืองไทย ตอนนั้นนะครับ ผมเห็นรูปคุณก้อง อัครนิติพล ประธานบริษัทอินดีมกรุ๊ปของเรา และก็มีข้อความว่าสำหรับคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ อยากกลับบ้านมาอยู่กับครอบครัว แบบว่าอินดีมอยากจะช่วยให้เราทำอินดีมรอ พอเรากลับมาเมืองไทยก็จะมีงานมีอาชีพรองรับนะครับ เราก็ไม่ต้องกลับไปทำงานที่ต่างประเทศอีก ผมก็เลยสนใจนะครับ ก็เลยศึกษาข้อมูลว่าเราต้องทำธุรกิจยังไงนะครับ โชคดีของผมนะครับ ที่ผมได้มารู้จักกับอินดีมนะครับ ทีมลิสทีมนะครับ โค้ชผู้นำของเรานะครับ มีแต่คนเก่งๆ มีความสามารถช่วยบอกช่วยสอนให้เราทำงานเป็นนะครับ เป็นกันเองมาก อบอุ่นนะครับ ที่เข้ามาเรียนรู้ ผมคิดว่าผมมาถูกทางแล้วนะครับ เป้าหมายในธุรกิจของอินดีมของผมนะครับ คืออยากเกษียณอายุการทำงานของตัวเอง และไปใช้ชีวิตตามแบบที่เราต้องการนะครับ มาลงมือทำธุรกิจร่วมกันกับเราที่อินดีมนะครับ เราพร้อมที่จะจับมือคุณนะครับ และก้าวเดินไปด้วยกัน เราทำงานกันเป็นทีมครับ มีแต่ความสำเร็จที่จะรอเราอยู่ข้างหน้า คนเรานะครับมีน้อยมากที่จะมีโอกาสดีๆ แบบนี้เข้ามาในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องคว้าโอกาสนี้เอาไว้นะครับ เมื่อโลกเราเปลี่ยนแปลง เราต้องเปลี่ยนไปตามโลกนะครับ เราต้องเปลี่ยนตัวของเรานะครับ ให้เข้ากับยุคปัจจุบันนะครับ ถ้าเราเข้ามาทำธุรกิจอินดีมนะครับ เราก็ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามโลกแล้วนะครับ เพราะโลกเราพัฒนาไปไหน อินดีมของเราก็จะไปตามโลกให้ทันโลกในยุคปัจจุบันนะครับ โอกาสดีๆนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ มันจะเกิดขึ้นกับคนที่มองเห็นโอกาส และรีบคว้ามันเอาไว้นะครับ งานอินดีมเป็นงานที่ทรงพลังนะครับ ถ้าเราขยันผิดที่ทำ 10 ปีก็ไม่รวยนะครับ แต่ถ้าขยันถูกที่ 2-3 ปีรวยครับผม ขอบคุณ